สวัสดีครับ
เออน้องเบลมีเรื่องผีๆมาเล่าอะไรให้ฟังมั่ง
เออ
วันนี้
อันนี้เล่าหนึ่งเรื่องก่อนได้ไหมบุคคลไม่ได้รับเชิญ
บุคคลโอเคบุคคลไม่ได้รับเชิญ อ่ะก็คอนเซปต์การเล่านะครับเราจะไม่เจาะจงสถานที่เนาะห้ามบอกชื่อสถานที่โดยตรงบอกเป็นกว้างๆอ้อมๆนะครับแล้วก็ เป็นกว้างๆนั่นแหละแล้วก็ส่วนของชื่อเนี่ยเราไม่พูดชื่อจริงนามสกุลเนาะเราจะเอาไว้เป็นนามสมมุติแทนขึ้นมาแล้วกันนะครับแล้วก็มีเวลาให้ประมาณอย่างยาวเลยคือ20นาทีอะเรื่องราวมันเป็นยังไงเดี๋ยวให้
โอเค เอ้ยเรื่องหนูไม่ยาวขนาดนั้น
ไม่เป็นไรก็แค่ไหนแค่นั้นอ่ะเดี๋ยวให้น้องเบลแนะนำตัวก่อนครับว่าจะใช้นามในการออกสื่อว่ายังไงแล้วก็เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วก็ทำงานทำเกี่ยวกับอะไร แล้วก็เดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องนะครับเชิญครับแนะนำตัวเลย
เออ ไม่รู้อะ <laughs> ก็พี่เรียกหนูเบลแล้วหนูก็เอาเบลเลยได้ไหมอะ
ชื่อน้องอยากใช้ชื่อว่าอะไรไหมล่ะ
อืม
ก็ใช้ชื่อว่าอะไร
เออใช้ชื่อเบลนั่นแหละใช้ชื่อเบลนั่นแหละ
ให้เรียกเป็นประจำเลย ใช้ชื่อ
อ๋อเพื่อนเรียกประจำเหรอเพื่อนเรียกประจำไอเอ๋อ
ใช่ ไอเอ๋อ
เออ
น้องเบลเอ๋อไอ้น้องเบลเอ๋อนะครับอ่ะน้องเบลน้องเอ๋อ
<laughs> อ่ะหนูแทนหนูว่าเบลก็แล้วกัน
เบลนะยังไงมอะไรครับเรียนมอะไร
ม
เรียนอยู่
ห้า
เรียนอยู่ม .5 นะ
ค่ะ ห้า
โอเคเป็นเด็กกิจกรรมด้วย
ใช่ เป็นเด็กกิจกรรมคือ หนูแบบ เพื่อนอยู่ในกลุ่มที่เพื่อนชอบเล่นกิจกรรมอยู่แล้วเป็นเด็กเก่งอ่ะอยู่ในกลุ่มเพื่อนเด็กเก่งอ่ะ
โอเค
คือด้วยความที่แบบก็ไปกับเพื่อนบ่อยๆใช่ไหม
ตามนั้น อือฮึ
แล้วครั้งหนึ่งก็คือมันจะมีอันนี้พูดออกสื่อได้ไหมว่าแบบเป็นจะไปแข่งรายการอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋ออย่าพูดเป็นแบบไอ้นี่เลยครับเดี๋ยวเขาจะไปหากันเจอเอาเป็นแบบวงกว้างๆแล้วกัน
โอเค อ่า โอเค คือพวกหนูจะไปแข่งรายการเต้นรายการสักรายการหนึ่งนั่นแหละ
ครับ
แล้วคือ
อา
พวกหนูก็จะฝึกซ้อมกัน
อ่าฮะ
เหมือนครั้งนั้นเป็นอาทิตย์สุดท้ายของการซ้อมก่อนที่จะไปแข่ง นั่นแหละแล้วแบบมันก็
อ่าฮะ
พวกหนูก็นอนในที่สถานที่ที่หนึ่งอะ
อ่าฮะ
ที่แบบเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย
ครับ
ทุกๆครั้งที่ซ้อมเสร็จใช่ไหมพวกหนูจะซ้อมถึงประมาณแบบ ตั้งแต่เช้าจนถึงตีสองอย่างเงี้ย
ครับ
ซ้อมทุกวันอย่างนี้
ครับ
แบบอาทิตย์สุดท้ายปุ๊บพวกหนูก็เช็ค แบบว่านับสมาชิกปกติอะพี่คือมันก็ต้องนับสมาชิกอยู่แล้วป่าว่าแบบเออมันตีสองอะเนาะด้วยว่าแบบเพื่อนมันก็เยอะอะเพื่อนในทีมแข่งอะ พวกหนูก็นับกัน
ครับ
แล้วก็มันจะมีโทรศัพท์ที่แบบ ริบไว้ใช่ไหมมันจะมีเพื่อนที่แบบไม่ตั้งใจซ้อมอะ
ครับ
แล้วไปเล่นโทรศัพท์ก็เลยจะริบโทรศัพท์ไว้
อือฮึ
เพื่อนอีกคนก็จะไปนับโทรศัพท์ อีกคนก็จะนับสมาชิกแล้วคือ เพื่อนอะมันนับสมาชิกขาดไม่ใช่สิเกินมาหนึ่งคน
อือฮะ
เกิดว่าสมาชิกพวกหนูมี11แต่มันนับได้12อย่างเงี้ย
อ่า อืม อืม
พวกหนูก็ไปช่วยกันนับใหม่มันก็ยังได้จำนวนเดิม
อืม
พวกหนูก็แบบเริ่มเอะใจกันแล้วว่าแบบ นับได้ใครอย่างเงี้ย
อืม
นับเกินใครโทรศัพท์ก็นับได้12เครื่อง
อืม
พวกหนูกับเพื่อนก็แบบ
อ่า
มันลกกันแล้วอ่ะพี่มันงงว่าแบบทำไมถึงนับได้12คนอ่ะ
อืม
พวกหนูก็บอก ไปนอนกันไหม เอออาคารที่พวกหนูนอนอ่ะมันเป็นอาคารใกล้ๆป่าเลยอ่ะพี่
ครับ
ป่าน่ะมันก็ต้อง เดินผ่านอาคารที่แบบ มันมืดๆไปอ่ะไฟไม่ค่อยมีไฟสลัวสลัวพี่
อืม
แล้วบังเอิญอ่ะ ยังไม่มีใครได้อาบน้ำเลยเว้ย
ครับ
แล้วก็คือได้ยินเสียงมาจากอาคารที่พวกหนูนอนอ่ะ
อืม
ว่าแบบ เขาลือกันอยู่แล้วว่าแบบเออสถานที่เนี้ยมันเฮี้ยนอ่ะ
อืม
มันก็จะได้ยินเสียงแบบ เหมือนคนเดินบนอาคารสองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาคารด้านบนอ่ะ
อืม
พวกหนูก็แบบมึงจะอาบน้ำกันไหมมึงจะอาบน้ำกันไหม
อืม อืม
เพื่อนเพื่อนบางกลุ่มมันก็แบบเออไปอาบด้วยกันทั้งหมดเลย พี่คือมันอาบไม่ได้ห้องมันเล็กขนาดนั้นอ่ะ
อืม อืม
พวกหนูก็ เอางี้ คืนนี้ไม่ต้องอาบไปนอน
อืม
ก็พากันไปนอน
อืม
แล้ว พอสักพักประมาณแบบ ตีสามตีสี่แล้วมั้งพี่
อืม
ก็เริ่มได้ยินเสียงเหมือนมีใครเดินหน้าประตู
อืม
เดินหน้าประตูแปลกๆคือ
อืม
หนูอะนอนหลับไม่ลงอยู่แล้ว หลับไม่ลงตั้งแต่รู้ว่านับเพื่อนเกินมา12คน
อืม
หนูก็หลับไม่ลงแล้วคือหนูนอนข้างประตูด้วยอะพี่ด้วยความที่คนมันเยอะ
อืม จ้ะ
หนูได้ยินชัดเจนเลยว่าแบบมีคนเดินอยู่หน้าประตู
อืม
ก็สะกิดเพื่อนข้างๆ แล้วเพื่อนก็แบบ คือเพื่อนมันกล้ายังไงไม่รู้อ่ะมันไปเปิดผ้าม่านดูอ่ะแล้วมันก็บอกว่าแบบ
อืม
มึง หนูบอกมึงอย่าทักนะอย่าทักนะแต่มันก็หลุดปากมาบอกว่า
อืม
มึงมีคนอยู่ข้างหน้า
อืมอืมเต็มเต็ม
อ่า
อ่ะ คือหนู คือความตรงนั้นก็คือลกกันหมดแล้วไม่มีใครแบบ ไม่มีใครกล้าบอกเพื่อนปลุกเพื่อนให้ลุกมาดูเลยว่าแบบมีคนยืนอยู่ข้างหน้าจริงๆอ่ะ
อืม
ก็เลยพากันแบบ พากันรีบลุกแล้วก็ไปนอนเบียดกับเพื่อนๆที่เหลือ
อืม
ตรงข้ามกันที่นอนตรงประตูใช่ไหมพวกหนูนอนตรงประตูแต่เพื่อนๆนอนติดกำแพงก็เลยไปนอนเบียดกับเพื่อนๆแล้วก็คือแบบไม่มีใครกล้าบอกจนเช้า
อืม
โอ้ตื่นเช้ามาพี่ สภาพแต่ละคนเหมือนไม่ได้นอนเลยอะ
อืม
อืมนั่นแหละก็เป็นเรื่องสั้นๆแค่นี้แหละ
เดี๋ยวหลังจากที่ทักไปนี่เจอดีไหมหรือว่าโดนกระทำร้ายอะไรอย่างนี้ไหม เจอสวยๆอะไรอย่างนี้
โอ้พี่หลังจากวันนั้นก็เจออีก
เหรอยังไงครับ
ใช่ก็เจออีก พวกหนูก็เลยแบบ ก่อนแข่งกลับไปนอนบ้านกันไหม
อืม
แต่หัวหน้าทีมมันก็บอกว่าแบบเฮ้ยมาขนาดนี้แล้วว่าไม่เอาได้ปะถ้าไปนอนบ้านมันก็ไม่ได้ซ้อมอย่างเงี้ย
อืม
เออก็อืม อยู่ก็อยู่วะ อยู่ด้วยความที่แบบโอ้กลัว
อืม เข้าใจ
กลัวมาก
เราไปทักเขาอีกเวรกรรมเพื่อน
เออ คือเพื่อนมันแบบเพื่อนมันคนนั้นมันเป็นแบบลุคนิ่งๆอ่ะพี่เหมือนกับแบบลุคที่ไม่ค่อยกลัวอะไรอ่ะเป็นแบบเป็น สาวเย็นชาเลยก็ว่าได้อ่ะ
อืม
อืมเขาไม่เชื่ออะไรพวกนี้อะไร
นั่นแหละ เขาไม่ค่อยเชื่อพี่นั่นแหละ
อือฮึ
มันก็เปิดหน้าต่างไปแล้วบอกมึงมีคนไอเราก็แบบมึงจะทักทำไมเนี่ย
แต่คือไม่ได้เจอแบบเรื่องเคราะห์ร้ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่คือก็คือเพื่อนมันเห็นอยู่คนเดียวหนูไม่กล้าลุกขึ้นไปดูไงเป็นคนกลัวอยู่แล้วอะ
อ๋อ โอเค